สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเฮลี่
ไอวีวีชา
ฮัสซันรีวิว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 ป้าคือ
ปะปะโฟ
ฮัสซันคือ
ชาลู
อ่า Harry Hasan Review นะครับเป็นรายการที่พ่อลูกมาแนะนำนะครับแล้วก็มารีวิวเสื้อฟุตบอลจากทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับก็เป็นรายการที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงแค่นั้นเลยนะก็วันนี้หลังจากที่ อี พี ที่แล้วนะครับเรารีวิวรวมๆไปแล้วเกี่ยวกับ ควันหลง ศึกฟุตบอลเอเชียนคัพนะครับเรียกว่าทีมชาติไทยโชว์ฟอร์มได้ดีมากๆก็วันนี้เราก็อยากจะรีวิวแยกย่อยนะครับเพราะว่าเรารีวิวรวมไปแล้วสินค้าจาก Warrix ที่เราไปอุดหนุนมานะครับวันนี้เราจะมารีวิวเจาะมาที่ตัวนี้กันเลยครับถุงมาแล้วนี่ฮัสซันโชว์เลยเย้ นี่อยู่ในถุงเรียบร้อยแล้ว นี่ฮัสซันโชว์นี่ลูกจับนี่จับถุงไว้ลูกนี่อยู่ในถุงแล้วเรียบร้อยนะครับข้างในจะเป็นอะไรกันนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับอิง นี่มาแล้วโอ้ โอ้โห มาแล้วมาในรูปแบบของ premium box เลยนะครับอันนี้ก็ต้องบอกกันเลยว่าใครที่อยากได้กล่องแบบนี้ต้องซื้อสินค้านะครับของ Warrix นะมี ประกอบไปด้วยนะครับอย่างน้อยหนึ่งชิ้นต้องเป็นเสื้อทีมชาติไทยนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับมาฮัสซันถือไว้เลย ซื้อ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทขึ้นไปนะครับรับไปเลยครับ premium box ส่วนอีกกล่องหนึ่งนะครับ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปฮัสซันถือไว้หน่อยครับส่วนกล่องนี้นะครับซื้อเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยครับ Original Box นะครับจะมีสองแบบนะครับให้เลือกอันนี้ หนึ่งพัน บาทนะครับส่วนอันนี้ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทไทยนะครับขึ้นไปก็รับไปเลยนะครับ premium box กับ Original Box จ้าก็ วันนี้เราจะมาเน้นไปที่ตัวนี้นะครับ premium box เดี๋ยวไปดูข้างในกันอยู่ครับว่ามีอะไรกันบ้างไปจ้า ฮัสซันเปิดเลยครับข้างในมีอะไรกันบ้างฟิงโอ้โห ให้กล้องดูหน่อยครับนี่ เปิดออกมาก็จะเป็นนักเตะทีมชาติไทยนะครับนี่ดูครับนักเตะทีมชาติไทยนะ เป็นภาพรวมเลยครับสิบเอ็ดนักเตะนะครับ ปีปัจจุบันครับ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็ด้านล่างเป็น นี่อ่า
อ่า
เป็นอะไรกันบ้างไปดูนะนอกจากเสื้อที่เราไปซื้อมาแล้วก็จะมีอันนี้ครับนี่ให้กล้องดูหน่อยครับลายเซ็นนักเตะทีมชาติไทยนะครับก็ประกอบไปด้วยนะนฤบดินทร์
เป็นแบบ เย่
CHANATHIP สงกสินนะครับธีรศิลป์แดงดากำพลปฐมคกุลนะครับแล้วก็บดินทร์ผาลานะครับเป็นลายเซ็นนะเป็น
เดดาเอ โก
autograph นะครับ
เปโอโอโก
นี่ด้านหลังนะด้านหน้าด้านหลังนะครับสิ่งที่เราจะได้มาใน premium box นะครับอีกชิ้นหนึ่งเป็นอะไรครับ
นี่ ลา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 
เป็นฟรีเฟกนะครับอ่าใครที่ซื้อเสื้อทีมชาติไทยแล้วอยากจะเฟกชื่อเบอร์นักเตะที่ชอบหรือว่าชื่อตัวเองนะครับ ก็อันนี้เฟกฟรีนะครับ แต่ว่าฟรีแค่เกรดไทยนะครับ ส่วนเกรด Japan หรือเกรดญี่ปุ่นต้องเพิ่มเงินนะครับสองร้อยเก้าสิบ บาทไทยนะครับ ต้องเพิ่มเงินนะจากราคาเต็ม เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ใช้ได้ภายใน สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ ครับ ส่วนอีกหนึ่งอันเป็นส่วนลดนะครับ นี่ gift voucher ครับ ส่วนลด หนึ่งร้อย บาทนะครับ voucher เมื่อซื้อครบ หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็ใช้ได้ที่ Warrix Sport นะครับ แล้วก็ Lifestyle Shop นี่ครับ มี สามชิ้นนี่นะครับ โอเค จบไปนะครับ ในส่วนของกล่องไปดูตัวเสื้อครับ อันนี้เราภูมิใจนำเสนอเลยครับ มาแล้วแท้แด
เด็ก
ท่านถือตรงนี้ครับ เสื้อทีมชาติไทยนะครับ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เกรดแฟนบอลนะครับ ซึ่งสกรีนชื่อของ CHANATHIP สงกระสินมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย อ่า นี่ ชื่อของใครครับ เมสซี่เจ
มิชิเจ
อ่า บอกกล้องให้ลูก ชื่อใครครับ
มิชิเจ
อ่า เมสซี่เจ CHANATHIP
นาที่
สิบแปด เบอร์ สิบแปดนี่
เบ
เบอร์ สิบแปด นะครับ สกรีนมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย
มามาอะไรวีวีวี
โอ้ยหล่อโว้ย หล่อมากหล่อหล่อสุดๆหล่อกระชากใจหล่อกระชากวัยหล่อไม่ไปไหน
อาจารย์บอกว่า อยู่แล้วครับ
เกอะเสื้อ
อ้าวแมว มีคนมาแซวซะอย่างนั้นนะอ่าโอเค
อาม่า
ในส่วนของตัวเสื้อนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ นี่ป้ายครับ ไซส์ สอง แอล นะครับ นี่ครับ สอง แอล ราคาเกรดแฟนบอลอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทไทยนะครับ ในเรียกว่าสโลแกน Change นี่ นี่ครับ ก็ตามป้ายเลยครับฮัสซันมานี่ลูกฮัสซันมารีวิวต่อลูกฮัสซันมาฮัสซันมา ต่อเลย อ่ะซันถือไว้ซันถือไว้เร็วเครื่องมันร้อนแล้วสิบสองนาทีแล้วไม่ได้เลยเลยลูก อ่ะ
อย่างว่าลูก
ถือไว้ลูกถือไว้
อยากมาดู
เออ
ถือไว้ลูกถือไว้อ่ะ ถือไว้ก่อนนะ
อยากมาดูมาม่า
หายโดน เข้าตัวเอง
อยาก
อ่ะก็
ก็เป็นโลโก้ช้างศึกนะครับที่อกด้านซ้าย มีการใช้เทคโนโลยีนะครับโดยการเฟกลงไปครับบนเนื้อผ้า ส่วนทางด้านขวาก็จะเป็นโลโก้วอลลิกนะครับสีงาช้าง ไซส์ สอง แอล ครับ เนื้อผ้าอะตอมนะครับลวดลาย signature ของวอลลิกนะครับแล้วก็ลวดลาย voxel ที่ดูมีมิติและสวยงามมากจริงครับ
อ่ะซันถอยครับมาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ <laughs> เอาอยู่ตรงนี้ซันอยู่ตรงนี้ถอยไปตรงนี้
ส่วนด้านหลังก็เฟกชื่อเมสซี่เจครับ CHANATHIP หมายเลขสิบแปดครับ โดยเป็นการใช้เฟกเกรดไทยนะครับ ก็ค่าเฟกเหมาๆไปครับ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับการเฟกชื่อเบอร์ของ CHANATHIP นะครับหมายเลขสิบแปด เสื้อเปล่านี่ว่าสวยแล้วนะครับ แต่พอมีชื่อเบอร์ CHANATHIP นี่สวยยิ่งขึ้นไปอีกครับ และมีการเจาะลายโลโก้ช้างศึกนะครับเด็กๆที่เบอร์ด้วยจ้า
เดี๋ยวขอพา นักรีวิวไป กินน้ำร้อน
ไม่รู้จะพูดอะไรเลยครับ แบบนี้ก็ได้เหรอครับเนี่ย สรุปเหลือคนเดียวครับ
สามารถ สามารถหันมาดู
รายการ
เดี๋ยว
อ่ะกล้องจับไปครับ ปิงโดนแบกไปแล้วครับ อาจารย์บ๊ายบายลูกอาจารย์
บ๊ายบายทางนู้นบ๊ายบายทางนู้น
บ๊ายบายไปกินนมก่อนครับ บ๊ายบายจุ๊บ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 โอเค
เออเร็วๆนะ
เหลือคนเดียวแล้วครับ โอเค ต่อกันเลย ประมาณนี้นะครับรายละเอียดของตัวเสื้อ สำหรับเกรดแฟนบอลก็มีให้เลือกกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไซส์ เอ็กซ์ เอส นะครับ S M L เอ็กซ์ แอล นะ สอง แอล ไปจนถึง เจ็ด แอล กันเลยทีเดียวนะครับ นี่คือเกรดแฟนบอลนะครับ แล้วก็เกรด player สำหรับเกรด player นั้นก็มี เอ็กซ์ เอส ถึง เจ็ด แอล เช่นเดียวกันนะครับ ทรงก็จะเข้ารูปกว่านะครับ ส่วนรายละเอียดของการเฟกนะครับ เฟกจะมีสองเกรดนะครับ ก็ประกอบไปด้วย เฟกเกรดไทยนะครับ เหมาเหมาเลยครับ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทไทย แล้วก็เฟกเกรดญี่ปุ่นนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทไทยนะครับ รายละเอียดก็ขึ้นไว้ให้ดูกันเลยเหมือนกันหมดเลยครับ แตกต่างกันที่เฟกถ้าเป็นเกรดญี่ปุ่นนะครับ เอาไฟ black light นะครับมาส่องนะครับ มันจะขึ้นเป็นลวดลายนะครับ สวยงามนี่ก็เป็นลูกเล่นที่วอลลิกเขาใส่มานะครับ ก็ฝากเชียร์ทีมชาติไทยกันด้วยนะครับ ในศึกเอเชียนคัพนะครับ อัปเดตนะวันที่เราอัดคลิปนะครับ ทีมชาติไทยทะลุเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย เข้าไปเจอกับอุซเบกิสถานเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวดูว่าเอเชียนคัพผลนี้ที่กาตาร์ทีมชาติไทยจะไปหยุดอยู่ที่ตรงไหนนะครับ หรือว่า เฮ้ย ทำไปทำมาอาจจะไปถึงแชมป์หรือเปล่า อ่า นี่ก็ไม่รู้เพราะฟอร์มดีมากๆนะครับ สถิติในรอบแบ่งกลุ่มคือไม่แพ้ใครเลยนะครับ สามนัด ชนะไปหนึ่งนะครับ แล้วก็เสมอไปสองที่สำคัญไม่เสียนะครับ ไม่เสียประตูเลยแม้แต่ลูกเดียวนะครับ ไข่ยังไม่แตกจ้า ยังไม่มีใครทำประตูทีมชาติไทยได้เลยนะครับ ก็ฝากกันด้วยนะครับ วันที่ สามสิบ มกราคมนะครับ เวลา หกโมงครึ่งนะครับ ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติอุซเบกิสถานนะครับ ในเอเชียนคัพรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ช่อง SeeดูYouLike ของเรากันด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรกันนั้น เดี๋ยวไปรอติดตามกันได้เลยนะจ๊ะ รีวิวกันเรื่อยๆเลยจ้า ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม เอากินนมเสร็จแล้วเหรอลูก <laughs> ฝากกดไลค์หน่อยนะลูก ฝากกดไลค์
ฝากกดแน่
กดแชร์
กดแชร์
กด subscribe
เออค่ะ
ช่องของเรา
ชอบละ
Seeดู
ดู
YouLike
ดูล่า
กันด้วยนะจ๊ะ
จ้า
โอเค ตรงนี้หน่อยจ้า
ดูนี่จ้า
หมายถึงจุ๊บปะป๊าจ้ะ นี่ นี่ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายสวัสดีครับอ่าสวัสดีครับ
ให้เอาแบบอีค่ะ
กดให้ถูกนะลูก ไม่ใช่อีกแล้ว ไม่ใช่อีกแล้ว <laughs> ปุ่มนี้